รวมรถหรูสุดพรีเมียม Toyota Camry ปีใหม่ไมล์น้อย มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆ อยากรู้ว่ามีโปรอะไรกันบ้างนะคะ ไปรับชมคลิปเต็มกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ วันนี้น้ำหนึ่งจะมารวมรถหรูสุดพรีเมียมให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ กับ Toyota Camry บอกก่อนเลยว่ามาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆกันอีกเช่นเคยค่ะ และตอนนี้นะคะน้ำหนึ่งอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆจริงๆ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดนะคะ รถสวยๆ คลิปเด็ดๆ กับโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ แล้วก็กับอัปเดตสต็อกต่างๆนะคะ ที่ทางเพชรยนต์นะคะ มามอบให้กับคุณลูกค้านะคะ เอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาทุกๆท่านมาพบกับรถหรูสุดพรีเมียมนะคะ จะบอกว่ารถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชม เป็นรถที่การันตีนะคะ โครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆและไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่ง เปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะคะ ไม่มีกลับสี รถสวยสภาพเดิมคัดเกรดคุณภาพดีมาให้คุณลูกค้ากันอีกเช่นเคยค่ะ มาดูคันแรกกันดีกว่า นี่น้ำหนึ่งให้ดูนะคะ Toyota Camry นะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 5-6 คันนะคะ ขายดีค่ะ เป็นอีกรถอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ที่เพชรยนต์นำเข้ามานะคะ แล้วก็ไปไวจริงๆนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสไตล์ผู้บริหารอยู่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดกับคลิปนี้นะคะ มาเริ่มจากคันแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Camry นะคะ ปี 2018.19 นะคะ 2.0 ตัวนี้เป็นตัว New นะคะ All New 2.0G All New นะคะ ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 สีบรอนซ์เงิน สีนี้นะคะเป็นสีที่ รักษาง่าย สียอดนิยม ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายจริงๆ คันนี้นะคะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ เป็นรถ ผู้บริหารนะคะ อันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ส่วนใหญ่แล้ว Camry นะคะ 85% เลยนะคะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานมา ข้อดีของรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ สามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยรถเนี่ยเข้าศูนย์เช็คศูนย์เช็คระยะ อันนี้คือต่อศูนย์ได้เลย คันนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ 1,499,000 ตีไป 1.5 ล้าน คันนี้ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทค่ะนะคะ คุ้มสุดๆเลยนะคะ อันนี้ลดราคาลงมาอีกนะ 799,000 บาทนะคะ คันนี้ สีบรอนซ์เงินเอามาดูด้านหน้ากันนะคะ ได้กระจังหน้าอันนี้เป็นตัวโฉม All New นะคะ สวยจริงๆนะคะเนี่ยค่ะไฟหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า ฝากระโปรงเขาเนี่ยดูเพิ่ม New All New เนี่ยเพิ่มสไตล์แบบ หรูหราเข้ามาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะฝากระโปรงสภาพเดิมสวยการันตีโครงสร้างเดิม รถที่เพชรยนต์ปรับสภาพให้ทุกคันนะคะมีการปรับสภาพให้ทุกคันมาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางนะคะ ได้เป็น ยางนะคะ Bridgestone มาเลยนะคะแม็กเดิมจากโรงงานค่ะแม็กสีเงิน5รูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะ ด้านหน้าได้เป็นดิสเบรกคันนี้นะคะได้เป็นแม็กขอบ 16 นิ้วยางปี 2022 นะคะ ได้เป็นยางปี 2022 สภาพเดิมสวยนะคะเนี่ยปียางอยู่ตรงนี้นะคะยางปี 2022 ได้ยาง Bridgestone นะคะ อันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ เห็นไหมไม่มีรอยครูดด้านข้างเลยนะคะแม็กสวยจริงๆ ด้านข้างนี้เห็นไหม ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ เขาออกแบบมาอย่างดีเลย อันนี้จะเป็น TNGA เนาะในส่วนของโครงสร้างนะกระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย และที่สำคัญค่ะกระจกมองข้างตรงนี้นี่ เขามีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ
Blind spot
เขาเรียกว่า
Blind spot
blind spot นะคะ
แบบเห็นจุดอับ
ก็คือ เหมือนว่าเวลารถนะอยู่จุดอับเนาะเขาก็จะมีเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ มาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้าง กระจกฟิล์มนะคะ อันนี้เราติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูเรียบหรูเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นขอบโครเมียม ตรงด้านล่างนี้ก็เป็นขอบโครเมียม ดูเรียบหรูขึ้นมาทันที ที่เปิดนะคะ ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมสวยเลยนะคะ ภายในนะคะ รุ่นนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ก็ดูหรูหรานะคะ เพิ่มความหรูหราผสมกับความสปอร์ตนะคะ ด้วยเบาะเห็นไหมเบาะสีดำนะคะ แล้วก็แบบทรงเบาะดูสปอร์ตมากเลยนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าเนาะนี่ให้ดู เบาะฝั่งคนขับนะคะ สามารถปรับได้ 8 ทิศทางเลย มาเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งนี้นี่ตรงด้านข้างก็มีสครับเพจนะคะกันรอยมีแผ่นยางกันรองให้เรียบร้อย สภาพเดิมสวยจริงๆ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะและไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะนะแคมรี่นี่ มีม่านให้ด้วยนะคะ มีม่าน นี่มีม่านให้ด้วย มีม่านกันแดดให้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็เป็นม่านไฟฟ้า คันนี้ สภาพเดิมสวยการันตีโครงสร้างเดิม คันนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด 7 ใบด้วยกันนะคะ ได้ด้านท้ายเดิมสวย นี่เห็นไหม ดูสไตล์ผู้บริหารจริงๆ ใครสนใจนะคะกำลังมองหา Camry อยู่นะคะ บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถของเราทุกคันนะคะ ถ้าลูกค้าเอารถออกไปแล้วเจอตัดต่อตัดแต่งนะเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังมานะคะ สามารถเอาหลักฐานเข้ามายื่นที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวน อันนี้เราการันตีโครงสร้างเลย เราคัดรถทุกคันเกรด A ทุกคันเลยนะได้ท้ายเดิมมาทดลองขับได้ฟรีนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากเข้ามาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะหรือว่าใครสนใจนะคะ อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรหาแอดมินเราได้นะ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะเอามาดูคันต่อไปกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะสีดำนะ Toyota Camry สีดำคันนี้ ฝั่งนี้ก่อนดีกว่า <laughs> เดินตัดไปตัดมา คันนี้ Toyota Camry 2.0G นะคะ ราคาตั้งขาย 679,000 บาท ปี 2018 ไมล์อยู่ที่ 126,000 กิโลกว่าๆนะคะ คันนี้สีดำนะคะเบาะด้านในเป็นเบาะสีส้ม คันนี้นะคะ เบาะด้านในเป็นเบาะสีส้ม ดูสปอร์ตนะคะ คันนี้ดูสปอร์ตจริงๆ นี่เห็นไหม รุ่นนี้โฉมนี้นะคะ ปี 2018 คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 679,000 นะคะ 679,000 คันนี้นะคะ อันนี้เบาะสีส้มที่คนตามหากันเยอะนะคะ รุ่นนี้โฉมนี้จะมีทั้งมีปี 17 16 เนาะจะเป็นเบาะสีครีมนะคะ แล้วก็จะมีเบาะสีส้ม เบาะสีครีมเนี่ยจะดูหรูหราภายในจะดูหรูหรา ส่วนเบาะสีส้มเนี่ยภายในจะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยกับสีเบาะด้วยด้านในนะคะ พวงมาลัยนะเป็นลายไม้ นี่เห็นไหม นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power 3 ก้าน มีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะ มี เขาเรียกว่าอะไร cruise control นะคะ cruise control แล้วก็เนี่ยค่ะ บางทีมันติดที่ปาก <laughs> เรารีวิวอยู่ทุกวันนะคะ บางทีมันติดอยู่ที่ปากอะเนาะอันนี้ก็จะเป็นลายไม้นะคะ ก็มีนี่ด้วยนะคะ มีที่ชาร์จนะคะ ชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้ได้ อันนี้พูดเป็นภาษาบ้านๆเลยนะ พูดเป็นภาษาบ้านๆเลย มีที่ชาร์จนะคะ โทรศัพท์นะคะ แล้วก็นี่นะ ก็มีช่องใส่ ขวดน้ำกระบอกน้ำนะคะ2ช่อง ก็จะดูหรูผสมกับ สปอร์ตนะคะ อันนี้ภายในสีส้ม แล้วก็เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ภายในสีส้มนี่เบาะสีส้ม เห็นไหม มีกระจกแต่งหน้านะคะ เปิดมาก็มีไฟด้านบนให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ที่ไว้แว่นตานะคะ ก็สามารถไว้แว่นตาได้ เนี่ยค่ะ คอนโซลด้านหน้าก็กว้างๆเฉียวนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฉม ตัว All New นะคะ หรือจะเป็นโฉมนี้ โฉมนี้ก็เป็นโฉมยอดนิยม ขายดีจริงๆนะคะ เอามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ มาดูด้านหลัง อันนี้น้ำหนึ่งจะพาดูอัปเดตสต็อกนะคะ แล้วก็ให้ดูภายในรวมๆเนาะแคมรี่เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนั่งแล้วไม่เมื่อยนะคะ ด้านหลังมีแอร์ กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้ง2เบาะเลยนะคะ ก็เบาะคนขับเนี่ยสามารถนะคะปรับได้นะคะ ปรับเขาเรียกว่าอะไร memory set เนาะ ก็คือเป็นเบาะไฟฟ้าสามารถจำที่ตำแหน่งที่เรานั่งได้ ปรับได้2ตำแหน่งเลยนะคะ อันนี้คือพูดเป็นภาษาบ้านๆนะ ก็สามารถปรับเบาะได้เนาะเวลาเรานั่งนะคะ เพดานนี้ก็โปร่งโล่งสบายค่ะ มีไฟปกตินะคะ รถก็จะอยู่ไฟตรงนี้เนาะอันนี้แคมรี่นะคะ ไฟอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ตรงห้องผู้โดยสารด้านหลังเลยนะคะ ก็เพดานกว้างโปร่งโล่งสบายนะคะ ด้านหลังนี้ก็มี ใส่แก้วน้ำ2ช่องแล้วก็เปิด หยิบของได้เลยเวลารถวิ่งถ้าของอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็สามารถหยิบได้นะคะ เปิดจากด้านหลัง สภาพเดิมการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเลย ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ อันนี้น้ำหนึ่งพาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูหลายๆคันเลยนะคะ เรามีสีดำด้วยนะคะโฉมปี 2018 นะคะ อันนี้ท้ายเดิมๆนะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยคันนี้นะคะ เซ็นเซอร์ถอย นะคะเวลาถอยจะโดนหักโดนสิ่งของด้านหลังเขาก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะ เซ็นเซอร์ถอยตรงนี้นะคะ วันนี้มาพูดแบบเป็นภาษาบ้านๆ เพราะหลายๆลูกค้าหลายๆคลิปที่ดูเนาะจะบอกว่าบางทีเฮ้ยไอ้ตรงนี้ทำอะไรบ้างอย่างนี้เนาะมาดูคันต่อไปกันบ้างค่ะ Camry คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน ดูแลรักษาง่ายนะคะ เป็นสียอดนิยมนะคะ รถส่วนใหญ่ของ Camry ที่น้ำหนึ่งแจ้งไปตอนแรกเนาะส่วนใหญ่จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะรถปลดระวางจากหน่วยงาน ก็ข้อดีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะคะ การันตีโครงสร้างเดิมอันนี้น้ำหนึ่งจะพูดบ่อยๆย้ำบ่อยๆเลยลูกค้าไม่ต้องกังวลเราเปิดมา 23 ปีแล้วนะเราเปิดมา 23 ปีแล้วมั่นใจได้นะมั่นใจได้เลย สภาพเดิมสวยคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกันนะคะ ปี 2016 นะปี 2016 จากเดิมราคาอยู่ที่ 639,000 บาท เราไม่ขายค่ะ เราขายอยู่ที่ 619,000 บาท ลดมาถึง 20,000 เลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะนี่คันนี้เป็น Toyota Camry อีกหนึ่งคันค่ะ นี่นะสภาพเดิมสวยจริงๆนะคะ ดูหรูอันนี้ภายในเบาะสีครีม เห็นไหมรุ่นปี 2016 อันนี้ภายในเบาะสีครีมจะแตกต่างกับคันเมื่อกี้นะคะอันนี้ปี 2016 ภายในจะได้เป็นเบาะสีครีม เบาะสีครีมเนี่ยจะแตกต่างยังไง ภายในเมื่อกี้มันจะดูแนวดูสปอร์ต อันนี้จะดูแนวหรูหราจะดูแบบแนวหรู ใครชอบแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะเบาะสีส้ม ใครชอบแนวหรูๆนะคะ เบาะสีครีมนะคะ เบาะสีครีมเบาะหนังนะคะเบาะฝั่งคนขับก็สามารถปรับได้ เวลาลูกเราหลับแฟนเราหลับเนาะไม่ต้องเอื้อมนะปรับเบาะด้านข้างได้เลยนะคะ แล้วก็ที่นั่งก็จะมี memory Assist เนาะก็สามารถปรับได้ 2 ตำแหน่งด้วยกันพวงมาลัย power มี cruise control ค่ะนะคะก็สไตล์ผู้บริหารฟังก์ชันจะเยอะนะคะด้านหน้านี่ก็จะเป็นแบบลายไม้ดูหรูหราเลยเห็นไหม ไม้ลายไม้แล้วก็ พวงมาลัยจะแตกต่างอันนี้เป็นพวงมาลัย4ก้านเมื่อกี้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง นะคะคอนโซลด้านหน้านะคะก็ นี่มาดูข้อมูลรถค่ะนะคะนี่ราคาเดิมจะอยู่ที่ 639,000 เราไม่ขายเราขายอยู่ที่ 619,000 ค่ะนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เลขไมล์อยู่ที่ แต่แดนอยู่ตรงไหน
อยู่ล่างปีอยู่ล่าง
อยู่ตรงไหน อยู่ <laughs> ที่ 71,000 ค่ะนะคะ
น้อยมาก
71,000 นะคะก็ถือว่าน้อยมากนะปี 2016 เนาะก็ถือว่าระยะทางน้อยค่ะไม่ถึงแสนใครอยากหาแคมรี่นะไม่ถึงแสนมาดูมารับชมคันนี้ได้เลยเราการันตีอยู่แล้วโครงสร้างเดิมค่ะนะคะอ่ะมาดูต่อไปกันบ้างนะคะมา อันนี้ สีบรอนซ์เงินนะคะมาดูต่อไปมาดูสีดำกันอีกสักหนึ่งคันค่ะอันนี้สีดำเบาะส้ม สีดำเบาะส้ม คันนี้เป็น Toyota Camry นะคะ ปี 2017 ขยับขึ้นมาหน่อยนะคะราคา 649,000 บาทคันนี้นะคะไมล์อยู่ที่เลขไมล์อยู่ที่ 175,000 กิโลกว่าๆนะคะ ทะเบียนสวยนะคันนี้ทะเบียนสวย ทะเบียน 500เดี๋ยวน้ำหนึ่งดู ปี 2017 นะคะ คันนี้จะบอกว่าราคาเมื่อกี้ 649,000 เราไม่ขายเราขายอยู่ที่ 600,000 กับอีก 9,000 แต่จะบอกว่าคันนี้ไม่ต้องไปดูเพราะว่าคันนี้ลูกค้าจองแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรมาดูต่อไปนะคะคันนี้ลูกค้าจองแล้ว 600,000 กับอีก 9,000 นะคะอันนี้จองไปแล้วมาดูคันต่อไปดีกว่านะคะ ยังติดป้ายว่ารถเข้าใหม่อยู่เลยคันนี้นะคะเป็น Camry 2.0G นะคะราคาตั้งขาย 639,000 บาทปี 2017 ปี 2017 นะคะเดี๋ยวดูเลขดูป้ายทะเบียนสักนิดหนึ่งนี่ ปี 2012 2.0 เบาะหนังไฟฟ้าถุงลมนิรภัย 7 ใบคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยปี 2017 มาอยู่ที่ 128,000 กิโลกว่าๆนะคะคันนี้ราคาตั้งขาย 639,000 บาทนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเราการันตีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกังวลใครที่เฮ้ยน้องเราดูคลิปเนี่ยจากเพชรยนต์อยากมาลองขับอยู่ต่างจังหวัดทำยังไงอ่ะ ก็เดี๋ยวแอดมินนะคะมี add ไลน์นะคะ add ไลน์แอดมินเอาใหม่ ก็สามารถนะคะติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้นะคะ add ไลน์หรือว่าทักมาในเพจได้เลยนะคะก็ให้แอดมินประสานงานนะคะเราก็มีเจ้าหน้าที่เซลล์เนาะหรือว่าติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยอยากดูรายละเอียดตรงไหนนะคะคันนี้ชอบคันนี้แคปหน้าจอมาได้หรือว่าดูคลิปที่น้ำหนึ่งรีวิวแคมรี่เนาะสนใจคันไหนอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถทักถามทักหาได้เลย add ไลน์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เซลล์หรือว่าน้ำหนึ่งนะคะจะพาดูอีกรอบหนึ่งนะคะเราก็มีเซลล์บริการให้นะคะเจ้าหน้าที่ปรึกษาการขายตรงนี้นะคะเราดูแลยินดีให้ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะถ้าคันไหนอยากดูแลตรงไหนอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยทักมาได้เลยอันนี้ภายในได้เป็นเบาะสีส้มเดี๋ยวดูคันนี้อีกรอบนึงก่อน ติดจองหรือเปล่านะคะเมื่อกี้ติดจองไปแล้วว้าเสียดายจังนะคะคันนี้ได้อยู่ค่ะคันนี้ 2.0G นะใครสนใจชอบสีดำนะคะภายในดูสปอร์ตหรูหราจริงๆเห็นไหมรุ่นนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านสีเมื่อกี้จะเป็นสีก้านมี cruise control เช่นเดียวกันนะคะ ลายไม้จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะอันนี้จะเป็นมีลายไม้อยู่บนพวงมาลัยเมื่อกี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังหมดเลยก็อยู่ที่สไตล์การชอบของแต่ละคนเนาะใครชอบสไตล์หรูหรานะคะหรือชอบสไตล์สปอร์ตนะคะก็สามารถเลือกได้เข้ามาดูได้กันเลยนะคะเข้ามารับชมมาทดลองขับได้ฟรีค่ะนะคะอ่ะมาดูโครงสร้างเพิ่มเติมนิดนึงแต่ว่าเรามั่นใจอยู่แล้วแหละนะคะลูกค้าที่อยากดูรายละเอียดตรงไหนก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยมาพาดูโครงสร้างในส่วนของ Camry นะคะการันตีโครงสร้างเดิม เรารับประกันอยู่แล้วนะคะ อ่ะนี่ให้ดูเลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ รอยเมคอัพเดิมๆ สภาพเดิมสวยจริงๆใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาดูได้เลยอันนี้สีดำตอนนี้เหลือสีดำสีบอลเงินนะคะ เหลือไม่กี่คันแล้วนะคะ อ่ะ เหลือไม่กี่คันแล้วนะสไตล์สปอร์ตสวยหรูนะหรูหราสไตล์ผู้บริหารมาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะรถนะโปรโมชั่นเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มอีกเช่นเคยนะคะออกรถ0 บาทเหมือนเดิมนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มออกรถ0 บาทนะคะใครสนใจนะแล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆค่ะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 ก็ยังอยู่นะคะขับฟรี 90 วันก็ยังอยู่นะคะหรือว่าลูกค้าอยากจะได้โปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นานถึง 6 เดือนก็มีนะคะใครสนใจอยากได้โปรโมชั่นไหนนะคะอยากเช็คเครดิตตรงไหนนะคะก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะคะเรามีแอดมินนะคะคอยให้บริการอยู่นะคะเป็นยังไงกันบ้างกับ Toyota Camry นะคะก็เราเหลือตอนนี้เรามีสีดำอยู่ประมาณ2คันนะคะบอลเงิน2คันแล้วก็มีโฉม All New อยู่ด้วยนะคะ1คันนะตอนนี้ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเอาละค่ะนะคะการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะเป็นสโลแกนของเพชรยนต์อยู่แล้วนะคะมั่นใจได้เราเปิดมา23 ปีแล้วนะคะใครสนใจนะคะติดต่อเข้ามาได้เอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ